สวัสดีครับ เจอกันเช้า 30 มีนานะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นเพาะเมล็ดของเรานะครับ เป็นก้านแดงนะครับ ที่ได้ลงถุงดำ7 คูณ 14 นิ้วไว้นะครับ ถ้าอยู่ในถุงดำตอนนี้ก็ครบ 4 เดือนนะครับ ตั้งแต่ลงถุงดำมาจนลงดินวันนี้ครบ 4 เดือนนะครับ ชุดนี้ก็ลงดินเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะครับ ต้นนี้เป็นแตงกวานะครับ แตงกวาที่ลงถุงคู่กันนะครับ อยู่ในถุงมา 3 เดือนกว่านะครับ แล้วก็ ลงดินมาได้ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ แตงกวาสังเกตใบจะใหญ่มากนะครับ แต่ละต้นนะครับ ต้นนี้ก็แตงกวานะครับ แต่ก้านแดงใบจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ชุดนี้วันที่30ต้นนี้น่าจะวันที่5นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันที่5จะครบ4 เดือนนะครับ ตั้งแต่ลงถุงนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นแรกที่เราลงดินนะครับ ในแปลงนี้นะครับ ก็เป็นก้านแดงนะครับ ลงถุงวันที่11นะครับ ตั้งแต่ลงถุงมานะครับ วันที่11จะครบ4 เดือนนะครับ แล้วก็วันที่11นี้ก็จะลงดินครบ1 เดือนนะครับ ครับวันนี้ก็ พามาดูต้นก้านแดงกับแตงกวานะครับ ที่เราลงถุงดำขนาด7x14 นิ้วไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มลงนะครับ จนถึง วันนี้นะครับ ที่ลงดินแล้วนะครับ ก็ครบ4 เดือนนะครับ ก็ชุดนี้ก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ลงถุงแล้วนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ลงลิงก์ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ตั้งแต่ ลงถุงนะครับ แล้วก็ครบ1 เดือน2 เดือน3 เดือนนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เข้าไป ดูความเปลี่ยนแปลงและก็การเจริญเติบโตของเขาได้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ